นะคะ ตัดกันเกวนก็ไม่มาเพราะว่าทำกับก้มเลย
ทำอะไรนะคะ
ฮะ
ทำอะไรนะ
ทำก้องดับหน้าปลาหน้าไรที่บ้านมีหน้าปลากันเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่หน้ากง ดับหน้ากงหน้าไรปะนันน้ำจ้าน้ำไรปะนันในหุ้งข้าวทำกิน
อืม
ไม่ค่อยโอกินไหมต้องเจ้า ไม่ขายว่าขอเบิกตรงหน้าตั้มบอกเบิกเจ้าต้องเจ้า
อ๋อคนนั้นนี่ไม่ได้ตัดดีไหมอะ
ได้ตัดไม่นี่ลุงเลยซึ่งก็ไม่เอาถือเกวนไม่จดตะเวียนกัน
อ๋อ
เกวนของคุณที่นี่ซึ่ง
อ๋อ
ป่าเองคุณปัตตะลุงออกไม่หลวง
ที่ไม่ค่อยว่าโปรฝนใช่ไหม
บอกคน
ค่ะ
ต่ำก้าวนี่ออกสูงไหน
เดี๋ยวค่ะ
ถ้าไม่สองเนี่ยลุง
อืมค่ะ
สอง
ลองซองกัน
มันเล่นมันตกหยาดนะตกหยาดตึงกันนี่ยางหน้ากระเตี้ยไปนานๆไป
อ๋อ
มันตกหยาด
อ๋อ
เลยใบเดียวนี่ไม่มีใบเลยนี่ตึงกันนี่ปีร่างไม่เห็นออกแต่ก็ไม่ได้หมายา
อืม
ไปตกหยาดมั้ย โดยได้ตัดไปกี่ปีได้อ่ะตอนนั้นก็ยังหลานนี่ลูกเจ้า
ออกหน่อย ฮะ
ตอนนั้นก็ยังหลาน
ขึ้นมาตัดได้แล้วอะคะ
มันแล้วกันวันนั้นเรียกว่าเซ่ที่ออกที่เซ่วันนี้ออกที่อ้าวออกที่บอกถูกตรงนั้นแหละ
อ๋อขึ้นมาได้นานแล้วไหม
ไม่นานที่จวงก็ตกนี้เนี่ย
โอ้ค่ะแล้วถึงเราได้ตัดดีกันไหมคะ
ไม่รู้ดิบอกไม่ตกที่ไว้ตัดไปผลได้เลย
แล้วที่ผ่านมาตัดได้ตัดดีทุกวันไหม
ไม่ เดือนหนึ่งใดอันไหนใดขี้เจ้าได้ทำเจ้าเซ่เจ้านี้เดือนนึง
ว้ายฝนตกเนี่ยนะ
ไม่ได้ตัดดีก้นตก
อ๋อค่ะ
จึงอาชีพนี้กันไม่ใจบอกกิน
<chuckles> เออ
ไม่ใช่พอกินถึงก็อาชีพนี้กันถึงอะ
ค่ะ
ที่ต่างบ้านก็ติ้มเปลืองใกล้เล็กๆน้อยๆถึงก็นี่อาชีพยางถึงก็
อ๋อ
ไม่ไก่พอแหละ
เออก็ยังไม่พออ่าค่ะเพราะถ้าได้ตัดดีก็ได้แล้วเนาะ
ตีว่าไม่ไก่พอ มัน ค่ะได้ตี
อืม
แต่ว่าได้ตัดดีก็พอได้ใช้
ค่ะ
ว่าอาชีพยาง
แต่ว่าขึ้นบันนี้ดีใจมั้งไหม
ดีใจเลย <laughs> อย่างว่าก็แล้วลูก
<chuckles> อ๋อค่ะแต่
ไม่ใช่อย่างเองซึ่งปั่นออกซี่แล้ว
ถึงนี้ อ๋อเราได้เซ่ใช่ไหมคะ
ไปซี่ก็ได้ออก
อ๋อค่ะ
อย่างว่า
แล้วถึงนี้พอฝนตกปะเนียนตอนยางมันปลื้มมั้งนะคะ
มันไม่รู้ว่าแบบไหนนะบอกไม่ตกตีแต่ว่านี่มันตกหยาดเลยปใบเลื่อนปะนี่มันไม่หน้ากับมันจะเปื่อย
อ๋อนั่นคือปัญหาเหมือนกันอืมค่ะ
มันจะเปื่อยหน้าเปื่อยกา
เออ
ว่านี่ตากะเปื่อยปกติลังแต่เราตัดตัวก้นแดงเปลืองไปเปื่อยเปลืองเปื่อยถึงยางกันไม่ออก
อืม
ถ้ากว่าเจ้าก้องใจมายาเราก็ได้
ดีอืม
น้ำยางได้ออกโต
ค่ะเออ
ถึงถ้าไม่ใช่ก็ตัดไปตัดไปก็รูไปอยู่ไปก็มันไม่ออกเลย
ค่ะอ๋อแต่มันนอกฝนตกกันคือนอกจากว่าตัดไม่ได้แล้วก็คือมันมีผลต่อต้นยางกันเนาะ
นั่นนี่ กา
อ่าค่ะ
ก้นตกมาถ้าก้นแรงไปนะถ้าไปไม่ถ้าไปในจักเดือนไปนี่
ค่ะ
ถ้าว่าเจ้าก้องไม่มาใจมายาอย่างนี้จะไม่ออก
อืมค่ะเออค่ะ
ถ้าเจ้าก้องมาใจมายาให้เจอก็ได้ตัดโตไป
ก็ออก ค่ะเออค่ะ
ได้ไปอ่ะแหลมข้าม
อืม ได้กิโลน้อง
107 โล
107 โลได้กี่บาทคะวันนี้
ได้2,000
อ๋อรางวัลว่าอืมค่ะเจ้าอะคะเดือนนี้
นี่เดือนนี้ได้ต้องเจ้าเลยนี่ป้อม
มา เราไม่รู้คิด เราทำที่เช้าเลยรู้ใต้รู้ไปเร็วนู้น
ได้ต้องเจ้าเลย
มันค่ะฮันได้ต่อเดยกิโลได้กิโลคะ
ต้องเจ้าเลยกัน
เดี๋ยว ได้
ซึ่งจุดแรกที่ยังซึ่งตอนนี้
38 โลครับ
ตอนที่8 โลได้ต่อใด
ออสเตรเลียก็ต้องการ
น้ำยางวันนี้
ประเทศจีนก็ต้องการ
65 เร็วนี่
ไล่ประเทศตอนนี้
ขึ้นไปเรื่อยๆดีแล้วดีแล้ว
ผู้เตะ
ดีไหมคะ
กระปัง
ดีแล้วดีแล้วนี่รัฐบาลนี่ผมดีแล้วทำ
จีนมา
เออ
ลงมาตั้มมาลงมาในทุ่งมือกันในกันในทุ่งเราถึง
เรามาอีกนะ
เออ
ไม่
ค่ะ
ทีนี้นะเที่ยงว่า
ใจคนนี้ประยุทธ์
มันเป็นเกตอยู่บางที่มัน
อยาก ความเด็ดขาดของคนมันอยู่แก่ มันนายกแค่เด็ดขาดเนี่ย ทีนี้โบนู้นไม่รู้โบน้อย มันเลยอยากโรยเอ้ยเฉอไปไม่ได้ ว่าเคยอยู่เบื้องหลังนะ
ค่ะ
แต่ ไอ้เศรษฐกิจมัน เขาก็ทำให้เสียหายอยู่ ที่เสียหายเพราะผลเพราะในเศรษฐกิจตัวนี้
อืม ค่ะ
นี่
อย่างจัวเลยนะ
บันทึกไปแล้วนะ
ค่ะเด็กขึ้นต่อเนื่องมานั้น
ครับขึ้นมาทุกวันนี้ยางขึ้นมาวันบาท2 บาทอยู่
คิด ขึ้นมาจากราคาต่อได้อะคะ กี่เดือนแล้วตอนนี้เด็กขึ้น
นี่อันนี้ดูแต่รัฐตัดเยี่ยวที่
ก็ช่วง14 15วันนี้นะครับ
โอ้เหรอคะจากราคาต่อได้อะก่อนหน้านี้เตวาโย
ครับผม จากราคา43 42 43
โอ้ถึงขึ้นมาจนถึงตอนนี้
ครับ
วันนี้ต่อได้นะคะ
วันนี้65แล้วครับ
อืมค่ะ
ตัดมาเกินดราม่าจากที่
ฮะ
เดือน
เขาจะต้องดูแลแหละ ชอบครับก่อนครับ
ครับผมโชคดีครับผมครับครับครับ
สวัสดีครับ